เมื่อพระกับเด็กวัดต้องวัดใจเดินผ่าฝูงหมานับสิบ งานนี้ทำเอาฮาหนักโกยสิโยม เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ชาวเน็ตแห่แชร์และให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก เมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อมันใช่เหรอวะ ได้ออกมาโพสต์คลิปและเรื่องราวโดยได้ระบุข้อความว่าโกยสิโยม ซึ่งคลิปดังกล่าวเป็นคลิปพระสงฆ์และเด็กวัดกำลังทำกิจอะไรบางอย่าง แต่งานนี้ทำเอาวิ่งหนีสุดขีด เพราะฝูงสุนัขเยอะมาก งานนี้ใครจะสู้โกยสิโยม เอาเป็นว่าเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ